สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงคริสตจักรแห่งอังกฤษ ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติของอังกฤษกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าคริสตศาสนาคืออะไร คริสตศาสนาก็คือศาสนาที่เชื่อว่าพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยทรงสร้างโลกขึ้นมา แล้วก็ได้ทรงสัญญาว่าจะส่งพระบุตรของพระองค์มาปลดปล่อยผู้ที่ถูกเลือก โดยพระบุตรที่พูดถึงเนี่ยได้เสด็จมาบนโลกแล้วนั่นก็คือพระเยซู คำว่าคริสต์เนี่ยเป็นคำในภาษากรีกนะคะ หมายถึงผู้ถูกเจิม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดว่าพระเยซูคริสต์นั่นก็คือการบอกว่านี่คือเยซู ซึ่งมีศักดิ์เป็นเจ้าชาย เพราะว่าเป็นลูกของพระผู้เป็นเจ้า แล้วก็เป็นผู้ที่พระผู้เป็นเจ้าเจิมไว้ให้มาเป็นผู้ปลดปล่อยคนของพระองค์ ตอนที่พระเยซูคริสต์ยังมีพระชนชีพอยู่เนี่ยคำว่าศาสนาคริสต์มันก็เข้าใจง่ายนะคะ คือใครก็ตามที่ติดตามนายเยซูชาวนาซาเรตแล้วก็เชื่อว่านายคนนี้เป็นพระบุตรของพระเจ้าก็คือชาวคริสต์ง่ายๆแบบนั้นเลย แต่ว่าหลังจากที่พระเยซูถูกตรึงกางเขน ความยุ่งยากมันก็เริ่มเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าอัครสาวกสิบสองที่พระเยซูแต่งตั้งขึ้นเนี่ยได้เผยแผ่ศาสนาไปในวงกว้างขึ้นทำให้มีสมาชิกในศาสนาจักรหลายพื้นที่ แต่ละที่ก็มีการเอาคำสอนของพระเยซูไปตีความในรูปแบบต่างๆกันไป ไม่ว่าจะเป็นการตีความให้เข้ากับศาสนาดั้งเดิมที่ตัวเองมีอยู่แล้ว แบบประมาณว่ามีเทศกาลซาเทอร์นาเลีย แล้วก็อยากจะฉลอง แต่ก็อยากเป็นคนคริสต์ด้วย ก็เลยเปลี่ยนซาเทอร์นาเลียให้กลายเป็นคริสต์มาสอะไรแบบนี้ หรือบางทีนะคะก็มีการตีความเพื่อให้เข้าใจคำสอนของพระเยซูคริสต์ในเชิงปรัชญาอภิปรัชญาและอื่นๆมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ในช่วงที่พระเยซูคริสต์มีชีวิตอ่ะชาวยิวซึ่งเขาเชื่อว่าเขาคือคนของพระเจ้า ตกเป็นเมืองขึ้นของจักรวรรดิโรมันอยู่ ชาวยิวเขาก็เลยเชื่อว่าคนที่พระเจ้าส่งมาเนี่ยจะมาปลดปล่อย แบบควงดาบเข้าไปจัดการกับจูเลียสซีซ่า แล้วก็ตั้งประเทศอิสราเอลขึ้นมาใหม่ แต่นายเยซูเนี่ยไม่เห็นจะเป็นนักรบอะไรเลย แล้วแถมเอาไปตรึงกางเขนก็ตายอีก ชาวยิวเขาก็เลยตีความว่าพระเยซูเนี่ยไม่ใช่ลูกของพระผู้เป็นเจ้าที่พระผู้เป็นเจ้าสัญญาว่าจะส่งมาให้ แต่ว่าชาวคริสต์ก็ตีความไปว่าคำว่าปลดปล่อยคือมาปลดปล่อยคนจากบาป เพราะว่าพระองค์เนี่ยมาไถ่บาปให้เรา แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็มีการตีความไปอีกว่าคนของพระเจ้าคือใครกันแน่ ชาวยิวอย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าคนที่ไม่ได้เป็นลูกหลานของอับราฮัมมาติดตามพระเยซูแล้วจะรอดจากบาปไหม แล้วก็มีอีกไม่รู้กี่เรื่องนะคะที่นักปรัชญาศาสนาในยุคโบราณเขาพยายามหาคำตอบ และด้วยการมองโลกไม่เหมือนกันเนี่ยมันก็ทำให้ได้รับคำตอบต่างๆกันไป เมื่อเป็นแบบนี้ศาสนาคริสต์ก็เลยเริ่มแบ่งออกเป็นกลุ่มๆนะคะ โดยส่วนมากแล้วชื่อกลุ่มก็จะเป็นชื่อสถานที่ที่กลุ่มนั้นน่ะเขามารวมตัวกัน ถ้าเราอ่านดูในพระคัมภีร์ไบเบิลภาคพันธสัญญาใหม่แบบช่วงหลังจากมัทธิว ลูกา มาระโกยอน เราก็จะเห็นนะคะว่าเหล่าอัครสาวกเนี่ยจะมีเขียนจดหมายถึงคริสตจักรในเมืองต่างๆ เช่นโรม ฟิลิปปี โครินธ์ กาลาเทีย แล้วบางส่วนเนี่ยก็จะมีเขียนตักเตือน มีตีความให้ว่าทำแบบนั้นได้ไหม ทำแบบนี้ได้ไหม แต่เดิมเนี่ยชาวโรมันเขาจะมีความเชื่อเรื่องเทพต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจูปิเตอร์เทพแห่งสายฟ้า มาร์สเทพแห่งสงคราม พลูโตเทพแห่งโลกหลังความตาย ซึ่งแต่ละท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีเทพประจำถิ่นต่างๆกันไป ทำให้วิถีปฏิบัติของแต่ละท้องถิ่นในจักรวรรดิเนี่ยแตกต่างกัน แล้วยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเชื่อว่าเทพของตัวเองเนี่ยไม่ถูกกับเทพประจำเมืองของเพื่อนบ้าน สองเมืองเนี้ยก็จะกลายเป็นเมืองคู่อริต่อตีกันประจำจักรพรรดิแห่งโรมในยุคนั้นเนี่ยก็เลยเห็นว่าถ้าเปลี่ยนศาสนาประจำชาติให้เป็นแบบเอกเทวนิยม คือมีพระเจ้าเดียว วิถีปฏิบัติเดียว การปกครองมันก็น่าจะง่ายขึ้น ประชาชนเนี่ยก็น่าจะเกิดความสมัครสมานสามัคคีกันมากขึ้น แล้วศาสนาคริสต์เนี่ยมันก็ตอบโจทย์ตรงนี้พอดีเลยค่ะ ในปี สามร้อยสิบสาม จักรพรรดิคอนสแตนตินแห่งโรมเนี่ยก็เลยปลดล็อกกฎหมายให้ประชาชนสามารถที่จะนับถือศาสนาคริสต์ได้ และในปี สามร้อยแปดสิบ ศาสนาคริสต์ก็กลายมาเป็นศาสนาประจำชาติของจักรวรรดิโรมัน เมื่อจักรวรรดิโรมันขยายอาณาเขตไปเรื่อยๆ ศาสนาคริสต์ก็ได้ติดตามทหารโรมันไปยังดินแดนต่างๆด้วย สำหรับชาวอังกฤษเนี่ยศาสนาคริสต์เดินทางมาจากไอร์แลนด์แล้วก็มาจากโรมโดยตรงนะคะ สำหรับสายที่มาจากโรมเนี่ยเขาก็มีเรื่องเล่าว่าก่อนที่พระสันตะปาปาเกรกอรีที่หนึ่งจะได้ขึ้นเป็นองค์พระสันตะปาปา ตอนนั้นก็น่าจะประมาณศตวรรษที่หกนะคะ พระองค์เนี่ยเห็นทาสที่มาจากแองโกลแซกซอนคนหนึ่งแล้วก็เกิดสะดุดตาเพราะว่าทาสคนนี้ทั้งขาวทั้งมีผมสีบลอนด์ต่างจากผู้คนในโรมซึ่งพระองค์คุ้นเคยพระองค์ก็เลยเรียกมาคุยด้วย ตอนแรกก็ทรงถามก่อนนะคะว่าเจ้าอะมาจากที่ไหนทาสก็ตอบว่าอ๋อข้ามาจากแองกลีคือข้าเป็นชาวแองกลิสแบบแองโกลแซกซอน พระสันตะปาปาเกรกอรีก็เลยรำพึงกับตัวเองว่าอ๋อมาจากแองเกเล่แองเกเล่ก็คือแปลว่าเทวดานะในภาษาละตินมิน่าล่ะโอ้โหหล่อล่ำยังกับเทวดาเลยแล้วก็ทรงถามต่อไปอีกว่าแล้วเจ้าอะมาจากเขตไหน ทาสหนุ่มก็ตอบไปว่าข้ามาจากดีราซึ่งคำนี้มันจะคล้ายๆกับคำภาษาละตินแปลว่าความโกรธเกรี้ยวพระสันตะปาปาก็เลยรำพึงกับตัวเองว่าโอ้ เมื่อไหร่ที่ข้าได้เป็นพระสันตะปาปานะข้าจะต้องส่งผู้สอนศาสนาไปที่ดินแดนเองเกเล่เพื่อปลดปล่อยผู้คนที่สวยงามเหล่านี้จากความโกรธเกรี้ยวของพระผู้เป็นเจ้า อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะคะที่ไม่มีการ confirm ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่อย่างไรก็ดีนะคะพระสันตะปาปาเกรกอรีที่หนึ่งก็ได้ส่งผู้สอนศาสนาไปที่เกาะบริเตนจริงๆในช่วงปลายศตวรรษที่หกคนที่ถูกส่งไปเนี่ยเป็นนักบวชที่ชื่อว่าออกัสตินนะคะ ออกัสตินกับนักบวชที่เป็นผู้ติดตามอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยก็ได้เดินทางไปที่อาณาจักรเคนต์ทางตอนใต้ของอังกฤษและในเวลาต่อมาเนี่ยออกัสตินก็ได้กลายเป็นอาร์ชบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีคนแรกเลยนะคะแล้วก็ได้ขึ้นเป็นนักบุญออกัสตินแห่งแคนเทอร์เบอรี คืออย่างที่บอกนะคะว่าคริสตศาสนาเนี่ยมันมาจากสองสาย มาจากโรมก็มี แล้วก็มาจากไอร์แลนด์ก็มี สายที่มาจากไอร์แลนด์เนี่ยมีหลักฐานนะคะว่าเข้ามาในเกาะบริเตนเนี่ยตั้งแต่ศตวรรษที่สองที่สามเลยนะคะ เข้ามานานมาก และในช่วงศตวรรษที่สี่เองเนี่ยก็มีนักบวชจากไอร์แลนด์แล้วก็อังกฤษไปร่วมสังคายนาพระคัมภีร์ไบเบิลที่โรมด้วย แต่ว่าหลังจากที่จักรวรรดิโรมันถอนทหารออกจากเกาะบริเตนไป นักบวชในศาสนาคริสต์ทั้งหลายนะคะที่มาจากทางไอร์แลนด์เนี่ยก็เริ่มเกิดความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็เริ่มมีการตีความหลักธรรมอะไรต่างๆที่แตกต่างออกไปจากโรม แล้วก็เหมือนกับว่าจะแยกตัวไปตั้งเป็นนิกายของตัวเองไกลๆ จุดหนึ่งที่เขามีความเห็นไม่ตรงกันมากๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องของวันอีสเตอร์ค่ะ เพราะว่าวันอีสเตอร์ในแต่ละปีเนี่ยมันไม่ตรงกันนะคะ วิธีคำนวณแบบไอร์แลนด์กับวิธีคำนวณแบบโรมเนี่ยมันไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นเขาก็จะฉลองวันอีสเตอร์คนละวันกัน การที่พระสันตะปาปาเกรกอรีที่หนึ่งส่งนักบุญออกัสตินแห่งแคนเทอร์เบอรีมาเนี่ยก็คือมีนักวิชาการเขาวิเคราะห์ว่ามันเป็นการกลับมาจัดระเบียบศาสนจักรในเกาะแห่งนี้ ต้องขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงด้วยนะคะว่าตอนที่นักบุญออกัสตินแห่งแคนเทอร์เบอรีเดินทางมาถึงเกาะบริเตนเนี่ยอาณาจักรต่างๆบนเกาะแห่งนี้ยังไม่ได้รวมตัวกันเป็นประเทศอังกฤษ เคนต์เองก็เป็นอาณาจักรที่มีอธิปไตยเป็นของตัวเอง แล้วก็มีเมืองหลวงคือแคนเทอร์เบอรี กษัตริย์เอเธลเบิร์ตแห่งเคนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะเปิดใจกับคริสตศาสนา เพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรฟรังเกีย ซึ่งนับถือคริสตศาสนามาแต่เดิมอยู่แล้ว แล้วคือสายฟรังเกียเนี่ยเขาคือสายโรม เขาคือสายที่มีความเชื่อเรื่องวันอีสเตอร์อะไรตรงกับพระสันตะปาปา ตัวของเอเธลเบิร์ตเองเนี่ยก็เคยเห็นพระมเหสีเข้าร่วมพิธีทางศาสนา แล้วก็เคยได้ยินคำสอนของคริสตศาสนามาก่อนแล้วบ้าง นักบุญออกัสตินเนี่ยทำงานเก่งมากนะคะ คือนอกจากจะเก่งเรื่องธรรมะเทศได้จับใจแล้วเนี่ยยังมีไหวพริบในการเผยแผ่ศาสนาด้วย คือในตอนนั้นชาวอังกฤษส่วนใหญ่รวมทั้งเอเธลเบิร์ตเนี่ยมีเทพเจ้าที่ตัวเองนับถืออยู่แล้ว ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทพเจ้าของนอร์ส เป็นเทพประจำธรรมชาติต่างๆ แบบโอดิน ธอร์อะไรแบบนี้ และเทพแต่ละองค์เนี่ยก็จะมีศาสนสถานเป็นของตัวเอง มีวิธีนมัสการเป็นของตัวเอง นักบุญออกัสตินเนี่ย แทนที่จะไปบอกชาวบ้านว่าอุ้ยเลิกนับถือเทพของเธอซะเถอะทุบมันทิ้งซะเถอะศาสนสถาน พระองค์กลับเปลี่ยนสถานที่เหล่านั้นเนี่ยให้กลายเป็นโบสถ์แทนค่ะ และพิธีการดั้งเดิมอะไรต่างๆที่คนเขาทำกันอยู่แล้วเนี่ย พระองค์ก็ใส่เรื่องราวภูมิหลังแบบคริสเตียนเข้าไปแทน ชาวบ้านที่ไปไหว้ตอไปไหว้โอดินเนี่ยก็แบบเดินเข้าไปคิดว่าฉันไปไหว้โอดินไปไหว้ต่อ พอกลับออกมากลายเป็นคริสเตียนแบบงงๆไปเฉยเลย ในที่สุดชาวเคนต์จำนวนมากนะคะเป็นหมื่นนะคะก็เปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์และในเวลาต่อมาเมื่อลูกสาวของกษัตริย์เอเธลเบิร์ตไปแต่งงานกับกษัตริย์แห่งนอร์ทัมเบรียพระนางก็ได้พาเอาศาสนาคริสต์ไปเผยแพร่ในนอร์ทัมเบรียซึ่งเป็นที่ตั้งของยอร์กด้วย อย่างไรก็ตามศาสนาคริสต์ทางตอนเหนือกับทางตอนใต้ของเกาะอังกฤษเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าในทางตอนเหนือเนี่ยเขาจะได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาคริสต์แบบไอร์แลนด์ แต่ทางตอนใต้เนี่ยเขาได้รับอิทธิพลมาจากโรม มันก็จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่ตรงกัน เช่น รายละเอียดของศาสนพิธี หรือแม้กระทั่งเรื่องการตีความพระคัมภีร์ นี่ก็ทำให้ในที่สุดเนี่ยกษัตริย์แห่งนอร์ทัมเบรียทรงตัดสินใจเรียกประชุมนักบวชในคริสตศาสนาทั้งฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ เพื่อที่พระองค์เนี่ยจะได้มาฟังหลักการของทั้งสองฝ่าย แล้วก็เลือกว่าคำสอนฝ่ายไหนที่ตัวเองอยากทำตาม บทสรุปก็คือกษัตริย์แห่งนอร์ทัมเบรียเนี่ยเลือกทางฝ่ายใต้นะคะ มันก็เลยทำให้ศาสนาคริสต์ในแบบของโรมเนี่ยนะคะแพร่กระจายไปทั้งในฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ก็คือไปทั่วเกาะบริเตนเลย แล้วก็ทำให้ศาสนาคริสต์ในโซนที่เป็นประเทศอังกฤษปัจจุบันเนี่ยได้รับอิทธิพลจากโรมมากกว่า ต่อมาศาสนาคริสต์ก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วในที่สุดอาณาจักรต่างๆในเกาะบริเตนเนี่ยก็หันมานับถือคริสตศาสนากันจนหมด เมื่อกษัตริย์อัลเฟรดมหาราชแห่งอาณาจักรเวสเซ็กซ์เริ่มรวบรวมอาณาจักรต่างๆบนเกาะบริเตนให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ศาสนาคริสต์ที่ได้อิทธิพลมาจากโรม หรือพูดง่ายๆ คือนิกายโรมันคาทอลิกเนี่ยก็ได้ฝังรากลึกลงในแผ่นดินอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกษัตริย์เมื่อกษัตริย์เอเธลสแตนหลานของอัลเฟรดมหาราชตั้งตนขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งชาวอังกฤษเนี่ยก็มีหลักฐานที่บ่งชี้ว่าอาร์ชบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีเป็นผู้ประกอบพิธีบรมราชาภิเษกให้แก่กษัตริย์ตามเทรนด์ของประเทศคาทอลิกอื่นๆในยุโรปด้วย อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ระหว่างชาวอังกฤษกับคริสตศาสนาก็ค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อน คือแน่นอนว่าคนอังกฤษในตอนนั้นเนี่ยเชื่อในคริสตศาสนา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่ามีพระเจ้ามีนรกมีสวรรค์มีพระเยซูคริสต์มีการไถ่บาป แล้วก็ยินดีที่จะให้คริสตศาสนาเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกิดการแต่งงานการตาย แต่ในขณะเดียวกัน ชาวอังกฤษก็ไม่ได้พอใจที่ผู้นำทางศาสนาเป็นคนต่างชาติ แล้วก็เข้ามามีบทบาทหน้าที่อะไรหลาย ๆ อย่างในอังกฤษ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าศูนย์กลางของคริสตศาสนานิกายโรมันคาทอลิกเนี่ยอยู่ที่โรมนะคะ พระสันตะปาปาเนี่ยก็ต้องลุ้นเอาว่าเลือกตั้งคราวนี้มงจะไปลงที่พระคาร์ดินัลที่มาจากประเทศไหน แต่ที่ยอดฮิตสุดๆเลยก็คืออิตาลีนะคะ คือเกือบทั้งหมดเลยมาจากอิตาลี รองลงมาก็คือฝรั่งเศส แล้วก็ตามด้วยจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ คนพวกนี้ไม่ใช่คนอังกฤษสักคน แต่เวลาที่มีตำแหน่งทางศาสนาว่างลง เช่นแบบอาร์ชบิชอปคนล่าสุด สิ้นพระชนม์ไปอะไรแบบเนี้ยคนเหล่านี้นะคะที่เป็นคนอิตาลีฝรั่งเศสจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์กลับเข้ามามีเอี่ยวในการแต่งตั้งคนที่จะมารับตำแหน่งคนต่อไปตลอด แล้วคือตำแหน่งทางศาสนาในนิกายโรมันคาทอลิกอ่ะมันไม่ใช่แค่มาเทศน์แล้วก็ทำตัวสมถะไปวันๆมันมาพร้อมกับที่ดินแล้วก็รายได้จำนวนมาก แถมถ้าเป็นตำแหน่งใหญ่ๆเนี่ยก็ยังทำให้นักบวชคนนั้นอ่ะเข้ามามีบทบาทในราชสำนักเข้ามามีบทบาททางการปกครองด้วย และเมื่อพูดถึงรายได้ของนักบวชในนิกายโรมันคาทอลิกเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้เกิดปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือประชาชนที่เขาอยากจะให้นักบวชมาประกอบพิธีทางศาสนาต่างๆให้ เช่น พิธีแต่งงาน พิธีศพอะไรแบบนี้นะคะ เขาจะต้องจ่ายเงินให้นักบวชด้วย แล้วรายได้ที่นักบวชได้มาเนี่ย แทนที่จะเอาไปจ่ายภาษีให้กษัตริย์ เพื่อที่จะมาพัฒนาประเทศของตัวเอง กลับต้องเอาไปจ่ายให้กับโรมแทน เนื่องจากนี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องทางศาสนา นอกจากนี้รายได้ที่ได้มาจากที่ดินในเขตของสงฆ์เนี่ยยังต้องไปแบ่งจ่ายภาษีให้โรมอีก ตอนแรกๆกษัตริย์ในราชวงศ์นอร์มังดีก็มีความไม่พอใจในระบบนี้อยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ได้แต่ฮึดฮัดฮึดฮัดอยู่ในระดับประเทศ เช่นในรัชสมัยของกษัตริย์เฮนรี่ที่หนึ่งเนี่ย พระองค์ก็ได้เนรเทศอันเซม อาร์ชบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีออกไปนอกประเทศ เพราะว่าอาร์ชบิชอปอันเซมเนี่ยปกป้องผลประโยชน์ให้โรมมากกว่าให้กษัตริย์ ปัญหาเรื่องนี้มันมาถึงจุดแตกหักในสมัยของกษัตริย์จอห์น เพราะว่าพระองค์อ่ะได้เก็บรายได้จากแคนเทอร์เบอรีเข้าพกเข้าห่อหมดเลย แล้วก็ไม่แต่งตั้งอาร์ชบิชอปองค์ใหม่ตามที่พระสันตะปาปาแนะนำ พระสันตะปาปาก็เลยตอบโต้ด้วยการบัพพาชนียกรรมกษัตริย์จอห์นในปี หนึ่งพันสองร้อยเก้า แต่ตอนหลังเนี่ยกษัตริย์จอห์นกับพระสันตะปาปาก็กลับมาคืนดีกันอีกครั้งนะคะ เพราะว่ามีผลประโยชน์ร่วมกัน ปัญหาเรื่องรายได้ของศาสนาจักรกับรายได้ของรัฐเนี่ยเป็นคลื่นใต้น้ำในการเมืองอังกฤษมาโดยตลอดคือส่วนใหญ่กษัตริย์อังกฤษก็จะพยายามเอาใจพระสันตะปาปาแหละ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อทางศาสนา แล้วพระสันตะปาปาเนี่ยก็เป็นผู้มีอิทธิพลทางการเมือง คือถ้าใครออกจากแก๊งคาทอลิกไปเนี่ย พระสันตะปาปาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกประเทศในแก๊งให้มาก่อสงครามครูเสดจัดการกับประเทศนั้นได้ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าใครปกป้องพระศาสนา ปกป้องพระสันตะปาปา พระสันตะปาปาก็สามารถที่จะมอบตำแหน่งมอบฉายาที่แสดงให้เห็นว่ากษัตริย์ของประเทศนั้นเป็นที่โปรดปรานของตัวเองได้แล้วพอทำอย่างนั้นแล้วเนี่ย ก็จะทำให้กษัตริย์คนนั้นเป็นที่ยอมรับในหมู่ประเทศแคทอลิกด้วยกันไปด้วย นอกจากปัญหาเรื่องการแต่งตั้งนักบวชให้มารับตำแหน่งต่างๆในอาณาจักรแล้ว ความขัดแย้งทางศาสนาอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการตีความพระธรรมบัญญัติต่างๆค่ะ คือในช่วงศตวรรษที่ สิบหก เนี่ย มันก็มีนักคิดนักบวชในยุโรปจำนวนหนึ่งที่เริ่มตั้งคำถามกับนิกายโรมันคาทอลิก คือทั้งตั้งคำถามเกี่ยวกับการตีความหลักธรรม เช่นทำไมพระคัมภีร์ต้องมีแต่ภาษาละติน ทำไมประชาชนต้องรอให้นักบวชเป็นคนสอนหลักธรรม ทำไมอ่านพระคัมภีร์แล้วตีความเองไม่ได้ และก็มีทั้งคำถามที่เกี่ยวกับสิทธิอำนาจของพระสันตะปาปาและนักบวช เช่น พระสันตะปาปามีความชอบธรรมในการนำคริสตจักรจริงๆหรือเปล่า ความชอบธรรมนี้เนี่ยมาจากพระเจ้าหรือมาจากไหน และพระสันตะปาปาทำตัวไม่ดีเนี่ยใครจะมาเป็นคนตัดสิน ใครจะมาเป็นคนไล่ออก คำถามเหล่านี้มันก็นำไปสู่การปฏิรูปทางศาสนาในยุโรปนะคะ แล้วก็เป็นการถือกำเนิดของนิกายโปรเตสแตนต์ด้วย ในช่วงเวลานั้นเนี่ยกษัตริย์แห่งอังกฤษคือกษัตริย์เฮนรี่ที่ แปด แห่งราชวงศ์ทิวดอร์ค่ะ พระองค์ไม่เห็นด้วยกับการปฏิรูปทางศาสนาเลย และพระองค์ก็ทรงแสดงออกอย่างชัดเจนว่าพระสันตะปาปาเนี่ยมีความชอบธรรมที่จะเป็นผู้นำทางศาสนาของผู้คนทั่วทั้งยุโรป ตัวพระองค์เองก็มีที่ปรึกษาเป็นถึงพระคาร์ดินัลด้วย ความเข้าข้างพระสันตะปาปาของกษัตริย์เฮนรี่ที่ แปด เนี่ยถึงขนาดที่พระองค์เนี่ยโอ้โหเขียนหนังสืออะไรยาวเหยียด เพื่อที่จะแสดงความรักที่มีต่อพระสันตะปาปา พระสันตะปาปาเองนะคะก็ประทานฉายาให้กษัตริย์เฮนรี่ที่ แปด ว่า Defender of Faith หรือผู้พิทักษ์แห่งศรัทธา ในช่วงเวลานี้เนี่ยจริงๆแล้วก็มีคนอังกฤษหลายคนที่เห็นด้วยกับฝ่ายปฏิรูป แล้วก็พยายามที่จะนำเอาแนวคิดแบบปฏิรูปเนี่ยเข้ามาเผยแพร่ในอังกฤษ ยกตัวอย่างเช่นวิลเลียมทินเดลซึ่งแปลพระคัมภีร์ไบเบิลจากภาษาละตินมาเป็นอังกฤษ เพื่อให้คนอังกฤษเนี่ยได้มีโอกาสศึกษาแล้วก็ตีความหลักธรรมคำสอนในไบเบิลด้วยตัวเอง แต่ถึงแม้ว่าจะมีคนได้อ่านพระคัมภีร์ไบเบิลฉบับทินเดลจำนวนหนึ่ง แล้วก็มีคนที่เห็นด้วยกับการปฏิรูปทางศาสนา แต่อิทธิพลของคาทอลิกในช่วงนี้ก็ยังแข็งแกร่งมากอยู่ดี คนที่มีแนวคิดในเชิงปฏิรูปเนี่ยก็จะถือว่ามีความผิดร้ายแรงเป็นความผิดทางกฎหมายเลยทีเดียว แต่ในเวลาต่อมาเมื่อกษัตริย์เฮนรี่ที่ แปด มีพระประสงค์ที่จะให้พระสันตะปาปา ประกาศว่าการอภิเษกสมรสของพระองค์กับพระนางแคทเธอรีนแห่งอารากอนเป็นโมฆะแต่พระสันตะปาปาทรงปฏิเสธ กษัตริย์เฮนรี่ที่ แปด ก็ทรงตัดสินใจที่จะแยกประเทศอังกฤษออกมาจากอำนาจของพระสันตะปาปา และในเวลาต่อมาพระองค์ก็ทรงตั้งนิกายขึ้นมาใหม่ โดยใช้ชื่อว่าคริสตจักรแห่งอังกฤษ หรือ Church of England การสร้างนิกายใหม่ในครั้งนี้เนี่ยมันมีอะไรที่ซับซ้อนอยู่หลายอย่างนะคะ คือฉากหน้าเนี่ยนิกายนี้ก็แค่เครื่องมือที่ทำให้กษัตริย์เฮนรี่ที่ แปด ได้เลิกกับเมียเก่าแล้วไปแต่งงานกับแอนน์ โบลีน แต่เบื้องหลังเนี่ยมันเกิดจากความร่วมมือกันระหว่างพระนางแอนน์ โบลีน ซึ่งได้รับแนวคิดปฏิรูปมาจากฝรั่งเศส กับขุนนางแล้วก็นักบวชอีกจำนวนหนึ่งที่มีแนวคิดเชิงปฏิรูปเหมือนกัน สิ่งแรกที่เปลี่ยนไปเมื่อกษัตริย์เฮนรี่ที่ แปด แยกศาสนาคริสต์ของอังกฤษออกจากโรม ก็คือ The Act of Supremacy หรือพระราชบัญญัติสูงสุดทางศาสนา ที่ระบุว่ากษัตริย์อังกฤษคือผู้ที่พระเจ้าแต่งตั้งให้เป็นผู้นำทางศาสนา หรือเป็นประมุขของคริสตจักรในประเทศอังกฤษ นั่นเท่ากับว่านักบวชทั้งหลายในอังกฤษจะต้องเชื่อฟังผู้นำแค่คนเดียวเท่านั้นคือกษัตริย์ ไม่มีการต้องเลือกข้างอีกต่อไปว่าจะทำตามพระสันตะปาปาหรือจะทำตามกษัตริย์รายได้ที่มาจากการประกอบพิธีทางศาสนา แล้วก็รายได้ที่มาจากที่ดินของสงฆ์ก็ไม่ต้องคิดอีกต่อไปว่าจะเอาภาษีไปจ่ายให้พระสันตะปาปาหรือกษัตริย์ ทุกอย่างต้องเข้ากระเป๋าของกษัตริย์หมด และถ้านักบวชคนไหนยังจงรักภักดีต่อพระสันตะปาปา นั่นก็เท่ากับว่าเป็นการกบฏ เป็นการที่ทำผิดทางศาสนาด้วย เพราะว่าตามหลักศาสนาแล้วต้องเชื่อฟังกษัตริย์แค่คนเดียว หน้าที่ของกษัตริย์ในฐานะผู้นำทางศาสนานะคะ ก็คือการแต่งตั้งอาร์ชบิชอป บิชอป แล้วก็ดีนทั้งหลาย เปิดประชุมซีโนดหรือสังฆสภาทุกๆห้าปี แล้วก็จะต้องสาบานตนว่าจะทำนุบำรุงคริสตจักรในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกด้วย กษัตริย์เฮนรี่ทรงกำจัดสังฆมณฑลและศาสนสถานของแคทอลิกไปจนหมดจากอังกฤษ แล้วก็ยึดเอารายได้และของมีค่าต่างๆมาใช้ในการบริหารประเทศ พระองค์ทรงใช้เงินเหล่านั้นไปกับการสร้างป้อมปราการแล้วก็เรือรบมากมาย ในด้านวิถีปฏิบัติเนี่ย กษัตริย์เฮนรี่ที่แปดยังคงยึดรูปแบบของแคทอลิกอยู่นะคะ คือพระองค์เนี่ยปฏิเสธพระสันตะปาปา แต่พระองค์เชื่อว่ารูปแบบทางศาสนาของแคทอลิกเนี่ย เช่นพิธีการต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ใครจะมาปฏิรูปแบบลูเทอรันหรือว่าคาลวินิซึมเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้นะคะ โดนข้อหากบฏเหมือนกัน เนื่องจากคริสตจักรแห่งอังกฤษถูกสร้างมาโดยมีแนวคิดทางการเมืองเป็นสาเหตุหลัก ในเรื่องของการตีความหลักธรรมและหลักปฏิบัติเนี่ย มันจึงไม่ได้ชัดเจนแบบแตกต่างกับแคทอลิก เหมือนกับที่โปรเตสแตนต์อื่นๆเขาเป็นกัน ในช่วงเวลาที่กษัตริย์เฮนรี่ที่แปดมีชีวิตอยู่เนี่ย ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนแนวปฏิบัติแล้วก็แนวความคิดต่างๆ ตามที่พระองค์เห็นชอบอยู่เรื่อยๆ และเมื่อพระองค์สวรรคตแล้ว พระโอรสและพระธิดาของพระองค์ ซึ่งมีแนวคิดเกี่ยวกับศาสนาเป็นของตัวเอง ก็ได้เข้ามาปรับรูปแบบของคริสตจักรให้เป็นไปตามที่ตัวเองชอบด้วย อย่างกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่หกเนี่ยทรงเรียนมากับครูบาอาจารย์สายปฏิรูปที่ปฏิเสธรูปแบบการนมัสการแบบเลิศหรูอลังการแบบแคทอลิก พระองค์ก็เลยพยายามที่จะเปลี่ยนรูปแบบการนมัสการของคริสตจักรแห่งอังกฤษให้มีความเรียบง่ายเคร่งขรึม ส่วนพระนางอลิซาเบธที่หนึ่งเนี่ยมีแนวคิดคล้ายกับพระราชบิดา คือมองว่าคริสตจักรแห่งอังกฤษเนี่ยคือการสืบทอดวิถีแคทอลิกที่บริสุทธิ์ คือทุกอย่างทำแบบเดียวกับแคทอลิกนี่แหละ เพียงแต่ว่ามีการใช้ภาษาอังกฤษเข้ามาใช้ในการประกอบพิธี แล้วก็ไม่ขึ้นตรงต่อพระสันตะปาปา ต่อมาเมื่อราชวงศ์สจวตได้เข้ามาปกครองอังกฤษ กษัตริย์ในราชวงศ์เนี้ยก็ได้นำแนวคิดปฏิรูปที่เป็นที่นิยมในสกอตแลนด์อย่างเพสไบทีเรียนเข้ามาผสมผสานกับคริสตจักรแห่งอังกฤษด้วย และในรัชสมัยของกษัตริย์เจมส์ที่หกทับหนึ่ง คือเป็นหกแห่งสกอตแลนด์และเป็นหนึ่งแห่งอังกฤษเนี่ย พระองค์ก็ได้มีการจัดให้แปลพระคัมภีร์ไบเบิลขึ้นมาใหม่อีกครั้ง โดยทุกวันนี้เนี่ยเราเรียกพระคัมภีร์เวอร์ชันนี้ว่า King James Bible หรือที่ใช้ตัวย่อว่า เค เจ วี อันนี้ก็จะเป็นพระคัมภีร์ที่มาคู่กับคริสตจักรแห่งอังกฤษเลย ตลอดระยะเวลาการปกครองของราชวงศ์สจวตเนี่ย คริสตจักรแห่งอังกฤษได้ฝังรากลึกลงไปในวัฒนธรรมของอังกฤษ จนเรียกได้ว่าคนอังกฤษเนี่ยแทบจะไม่เหลือพื้นที่ในใจให้แคทอลิกอีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อกษัตริย์ในราชวงศ์สจวตบางพระองค์แสดงทีท่าว่าจะเปลี่ยนมานับถือแคทอลิก หรือว่าเปลี่ยนมานับถือแคทอลิกให้เห็นเห็นกันเลยเนี่ย ประชาชนและขุนนางก็จะแสดงอาการต่อต้านอย่างชัดเจน และในรัชสมัยของกษัตริย์เจมส์ที่สอง ซึ่งเป็นกษัตริย์แคทอลิก พระองค์ก็ถูกโค่นบัลลังก์โดยลูกสาวและลูกเขยของตัวเอง และในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง เนี่ย ก็ได้มีการออกกฎหมายเลยว่ากษัตริย์และพระราชินีนาถแห่งอังกฤษ จะต้องไม่นับถือศาสนาคริสต์นิกายแคทอลิก จะต้องไม่แต่งงานกับคนที่นับถือแคทอลิก แล้วก็จะต้องเข้าร่วมศาสนาพิธีของคริสตจักรแห่งอังกฤษด้วย ในยุคล่าอาณานิคม แนวปฏิบัติแล้วก็แนวความคิดแบบคริสตจักรแบบอังกฤษ ก็ได้แพร่กระจายไปในหลายพื้นที่ของโลกนะคะ และเมื่อแนวคิดนี้เนี่ยไปอยู่ในประเทศใหม่ๆ ก็แน่นอนว่ามันก็จะไม่ใช่คริสตจักรแห่งอังกฤษอีกต่อไป เพราะว่าคริสตจักรแห่งอังกฤษเนี่ยเชื่อว่าผู้นำประเทศคือผู้นำศาสนาอ่าเพราะฉะนั้นผู้นำสูงสุดทางศาสนาของอังกฤษก็คือกษัตริย์อังกฤษนั่นเอง แต่พอมันไปอยู่ในประเทศอื่นเนี่ยผู้นำทางศาสนาของประเทศนั้นๆเนี่ยก็จะเป็นกษัตริย์หรือเจ้าชายของประเทศนั้นๆนะคะ แยกกันก็ไม่ใช่อังกฤษแล้ว นิกายที่มีแนวคิดแบบนี้เนี่ยนะคะเขาก็จะเรียกกันว่าแองกลิคัน ในอังกฤษเองเนี่ยคริสตจักรแห่งอังกฤษก็ยังคงมีสถานะเป็นศาสนาประจำชาติอยู่เหมือนเดิม และกษัตริย์แห่งอังกฤษก็ยังอยู่ในฐานะประมุขของคริสตจักรเหมือนกับในสมัยของกษัตริย์เฮนรี่ที่ แปด และที่น่าสนใจก็คือตำแหน่ง Defender of Faith ที่พระสันตะปาปาประทานให้กษัตริย์เฮนรี่ที่ แปด เนี่ยก็ถูกนำมาใช้เป็นตำแหน่งของกษัตริย์อังกฤษจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ในปัจจุบันนี้ได้มีการแบ่งภาคคริสตจักรออกเป็นสองส่วนนะคะ คือภาค Canterbury แล้วก็ภาค York โดยผู้รับผิดชอบแต่ละภาคก็จะเป็น Archbishop แห่ง Canterbury แล้วก็ Archbishop แห่ง York แต่ว่าคนที่ถือว่ามีอำนาจที่สูงที่สุดในคริสตจักรเลยเนี่ยก็คือ Archbishop แห่ง Canterbury ภาคคริสตจักรทั้งสองจะแบ่งย่อยออกมาเป็น สี่สิบสาม มุขมณฑล โดยมีบิชอปหรือมุขนายกเป็นผู้ดูแลแต่ละมุขมณฑล มุขมณฑลเนี่ยก็จะแบ่งย่อยออกไปอีกเป็นเขตอัครพันธบริกร ซึ่งมีอัครพันธบริกรหรือ Archdeacon เป็นผู้ดูแล อัครพันธบริกรนะคะก็จะแบ่งย่อยออกไปอีก เป็นคณะ ซึ่งแต่ละคณะก็จะมีเจ้าคณะเป็นผู้ดูแล ในแต่ละคณะเนี่ยเขาก็จะประกอบไปด้วย parish หรือเขตวัดหลายๆเขตมารวมกัน และในแต่ละ parish เนี่ยเขาก็จะมีโบสถ์เป็นของตัวเอง นักบวชในคริสตจักรแห่งอังกฤษเนี่ยนอกจากจะมีหน้าที่ดูแลทุกสุขของประชาชนในพื้นที่ที่ตัวเองรับผิดชอบแล้ว บางส่วนยังมีหน้าที่ในทางด้านการเมืองด้วย คือในรัฐสภาอังกฤษเนี่ยเขาจะมีที่นั่งสำหรับ Lord Spiritual หรือสมาชิกสภาที่เป็นฝ่ายจิตวิญญาณ โดยมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบหก ที่นั่ง ใน ยี่สิบหก ที่นั่งนี้เนี่ยสองที่จะเป็นของ Archbishop แห่ง Canterbury แล้วก็ Archbishop แห่ง York และอีก ยี่สิบสี่ ที่เนี่ยก็จะเป็นบิชอปที่มาจากมุขมณฑลต่างๆทั่วอังกฤษ บิชอปกับ Archbishop เหล่านี้จะมีส่วนร่วมในการออกกฎหมาย โดยการนำเสนอแนวคิดทางด้านจริยธรรมเวลาที่มีการเสนอร่างกฎหมายเข้ามา ทุกวันนี้เขาก็เริ่มมีการตั้งคำถามกันนะคะว่าใน ยี่สิบหก ที่เนี่ยควรจะมีพื้นที่สำหรับผู้นำของศาสนาอื่นในอังกฤษด้วยหรือไม่ เพื่อให้แนวคิดทางจริยธรรมเนี่ยมันมีความกว้างแล้วก็ครอบคลุมทุกมุมมองมากยิ่งขึ้น ในด้านโครงสร้างทางศาสนาเนี่ยคริสตจักรแห่งอังกฤษจะใช้หลัก Episcopalian คือมีบิชอปเป็นคนดูแลส่วนต่างๆ แต่ว่าระเบียบต่างๆที่เขาใช้เนี่ยนะคะ เขาจะมาประชุมกันในซีโนดหรือสังฆสภาเพื่อสร้างข้อตกลงกันทุกๆห้าปี แต่นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าคริสตจักรแห่งอังกฤษไม่มีความเชื่อพื้นฐานแบบเปลี่ยนพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินได้ทุกห้าปีนะคะ คือเขามีแนวคิดความเชื่อที่เป็นพื้นฐานอยู่ นั่นก็คือ หนึ่ง พระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยเป็นหนังสืออ้างอิงหลัก พระเจ้าอยากให้มนุษย์รู้อะไรก็บอกในไบเบิลไปหมดแล้ว ไม่มีการมาเปิดเผยอะไรเพิ่มเติมอีก สอง การนมัสการต้องเป็นไปตามที่ระบุไว้ใน Book of Common Prayers สาม พิธีบัพติศมาและยูคาริสต์เนี่ยได้รับการแต่งตั้งจากพระเยซูคริสต์ สี่ โครงสร้างของนักบวชในนิกายจะยึดตามแบบแผนโบราณ คือแบบในไบเบิลก็คือมีบิชอปหรือมุขนายก มี priest แล้วก็มี deacon หรือมัคคนายก ห้า คริสตจักรนี้เนี่ยมีความมุ่งหมายที่จะรับใช้ผู้คนทั้งที่เป็นสมาชิกของคริสตจักรแล้วก็บุคคลทั่วไปด้วย หก คือเขาจะยึดหลักปฏิบัติที่อยู่บนพื้นฐานของพระคัมภีร์ จารีตประเพณี แล้วก็เหตุผล ปัจจุบันนี้เนี่ยหลักปฏิบัติของคริสตจักรแห่งอังกฤษก็มีอะไรที่แตกต่างจากคริสตจักรอื่นๆอยู่หลายอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักบวชสามารถมีครอบครัวได้ ผู้หญิงสามารถที่จะรับตำแหน่งบิชอปได้ มีการอนุญาตให้คู่รักเพศเดียวกันแต่งงานกันเป็นต้น จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของคริสตจักรแห่งอังกฤษ ถ้าใครอยากจะแชร์รายละเอียดให้เพื่อนๆได้อ่าน หรือมีคำถามอะไร ก็พิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดติดตามช่อง Women in World History ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ